และขอเสียงกรีดให้กับเฟนเจ้าภาพวันนี้น้องนุกิษดาบารมีและน้องเพลขวัญกมลโอขอขอบคุณครับติดตามมาด้วยพระเอกมาดูความสามารถลุงโจ้าเสียงเพชรและน้องกิฟบปปุลติดตามมาด้วยพระเอกสตังเดรักดาราพรและคุณอ,อ๋อแอมชียอาภาดาวร้ายฮายอยอดย,ย,ยุ ติดตามมาด้วยน้องพีสัตินาบารมีและน้องตองอริตานี่นะครับคือเท่าแก่นะครับและซอจากบริษัทเหนือเนตบนะท่านผู้ชมและติดตามมาด้วยดาว้ายตกล่องว่องสันไลและคุณสีฟ้าบารมีขอบคุณครับโยนโย,นยนชนะชยัยดาวดายเอวานคุณอูรุมาบารมีและน้องอาเพิร์เมือรักครับ และติดตามมาด้วยน้องเวียอัศวินและน้องเฟิร์สพชรนาทีอมน้องโฟกับและคุณรัศมีบารมีขอบพระคุณครับติดตามมาด้วยเองน้องหอมเจมจอมพลน้องไทยบารมีและน้องยิวลูกแม่หญิงเฮ้ยอย่าอย่าแยกกันเฮ้ย วันนี้จะภาพใหญ่ใจสปอร์ตจริงๆครับน้องโฟเหนือฟ้าน้องเฟิร์สเพชรนาทีและน้องจิมมี่บารมีและติดตามมาด้วยฟ้าใหม่บารามีและคู่จิ้นของเขาน้องบิวที่ดิรัต นางร้ายแส่สุดติ่งน้องหญิงปริชาติและลุงสีดาบารามีผมกับแล้วตลกประจำทีมงานน้องมสบารามีและน้องเต้ล no all, น,น้องออสดีครับนนออันเนี้ยตบรางวัลหรือว่าค่าตัว รางวัลน,นะอ้าวขอเสยป,ประมือให้กับคุณพ่อสอรักพี่กิ๊กแล้วก็คุณนุ่นเน่ชนกด้วยครับขอบพระคุณครับ,รบกลบขกบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตครับคุณอน,นิสาพันรอดหรือน้องนุ่นเน่ชนกพี่กิก